จะเป็นยังไงอะเมื่อคุณหมอสุดเนี้ยบต้องหันมาจับปืนแทนมีด แล้วออกไล่ล่าพวกโจรที่บังอาจมาทำกับครอบครัวของเขา สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Death Wish นักฆ่าโคตรอึด โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของคุณหมอคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคุณหมอที่ดูธรรมดาทั่วๆไป แต่แล้ววันหนึ่ง พวกโจรก็ได้มาปล้นบ้านและทำร้ายภรรยาและลูกสาวของเขา คุณหมอสุดเนี้ยบจึงต้องเปลี่ยนจากการจับมีดมาจับปืนออกไล่ล่าพวกโจรนี้แทน โดยที่คุณหมอคนนี้จะสามารถจัดการกับโจรพวกนี้ได้หรือไม่ เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกคนร้ายยิงเข้าที่หน้าอกและเข้ามารักษาตัว ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้มาถึง คุณหมอก็ได้มาดูอาการ โดยที่หมอคนนี้ก็มีชื่อว่าพอลหรือว่าพระเอกของเรานั่นเองนะครับ พระเอกได้มาดูอาการตำรวจคนนี้ แต่แล้วตำรวจคนนี้ก็ได้สิ้นใจตายไปก่อน พระเอกเลยได้ไปคุยกับตำรวจคู่หูของเขาว่าเขาคนนี้ได้ตายไปแล้ว คู่หูของตำรวจที่ตายก็ได้โทษตัวเองว่าเขาสามารถขับรถมาได้เร็วแค่นี้ พระเอกก็เลยได้ปลอบใจตำรวจคนนี้ไป ว่าไม่เป็นไรคุณนั้นทำเต็มที่แล้ว แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกัน พระเอกก็ได้ถูกเรียกไปยังห้องผ่าตัดที่สอง ซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องรักษาตัวของคนร้ายที่ยิงตำรวจเสียชีวิต และพระเอกก็กำลังจะไปรักษาชายคนนั้นทำให้ตำรวจคู่หูคนนี้ได้ตะโกนด่าพระเอกในทันทีว่าเขาจะไปรักษาชายคนที่ฆ่าเพื่อนของเขาน่ะเหรอ ทางด้านพระเอกก็รีบเดินไปโดยไม่สนใจ ก็เพราะว่าพระเอกนั้นเป็นหมอเขาต้องช่วยชีวิตทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนร้ายก็ตาม ต่อมาหนังได้ตัดมาที่บ้านของพระเอก พระเอกได้อาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวของเขา ซึ่งในวันนี้ลูกสาวของเขาก็สอบติดมหาวิทยาลัยแล้วทำให้พวกเขานั้นดีใจกันเป็นอย่างมาก ในช่วงตอนกลางวัน พระเอกและภรรยาได้ไปดูลูกสาวของเขาเตะฟุตบอล ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังเชียร์ลูกสาวอยู่ แต่แล้วก็ได้มีผู้ปกครองคนหนึ่งที่มาเชียร์ฟุตบอลเหมือนกัน แต่ชายคนนี้ก็ดูงี่เง่า แล้วก็พูดออกมาแต่ละคำด้วยความหยาบคายทั้งนั้น ซึ่งนั่นมันก็ทำให้พระเอกไม่พอใจ เขาเลยบอกให้ชายคนนี้นั้นหุบปากลงซะ แต่ชายคนนี้ก็ไม่ฟังพระเอก แถมยังเข้ามาหาเรื่องเขาอีกด้วย จนทั้งสองคนนั้นเกือบจะมีเรื่องกัน แต่ก็ได้ภรรยาของพระเอกเข้ามาห้ามทั้งคู่ไว้ หลังจากงานแข่งฟุตบอล พระเอกและครอบครัวก็ได้ไปทานขนมกับน้องชายของเขา ซึ่งน้องชายของพระเอกก็มีชื่อว่าแฟรงค์ พวกเขาก็ทานขนมและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาจะทะเลาะกับผู้ปกครองอีกคนหนึ่งในตอนกลางวันด้วย แฟรงค์ได้บอกกับพระเอกไปว่าทำไมพระเอกไม่เตะสั่งสอนไอ้หมอนั่นไปสักป้าบหนึ่ง เพราะว่าตอนวัยรุ่นพระเอกก็เป็นหัวโจกที่ชอบอาละวาดเหมือนกัน แต่ยังไงซะครั้งนี้พระเอกก็ไม่ได้ลงมืออะไร เพราะว่าเขานั้นก็เกรงใจในภรรยาของตัวเองเช่นกัน หลังจากที่พวกเขาทานขนมกันเสร็จ พระเอกก็ได้พาลูกสาวของเขามาซื้อชุด เตรียมไว้สำหรับไปเรียนต่อที่ต่างเมือง เพราะว่าลูกสาวของเขาสอบติดมหาวิทยาลัยแล้ว ทางด้านแฟรงค์เขาก็ได้ขอตัวกลับ แต่ก่อนจะกลับแฟรงค์ก็ได้ขอยืมเงินพระเอกไป สองพัน ดูเหมือนว่าแฟรงค์นั้นจะไม่ค่อยมีเงินต่างกับพระเอกที่เขานั้นเป็นหมอและก็มีเงินมากมายเลย พระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรพร้อมกับให้เงินแฟรงค์ไป หลังจากนั้นพนักงานขับรถก็ได้นำรถของแฟรงค์มาให้เขา พระเอกก็เลยได้ให้ชายคนนี้ไปนำรถของเขามาด้วย โดยที่เมื่อชายคนนี้ขึ้นรถไป เขาก็ได้เปิดจอรถและเปิดสถานที่บ้านของพระเอก แถมยังถ่ายรูปเก็บไว้ ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะต้องคิดอะไรไม่ดีอย่างแน่นอน ต่อมาในวันเกิดของพระเอก พวกเขาทั้งหมดก็กำลังเตรียมตัวไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารที่พระเอกนั้นชอบ แถมภรรยาของพระเอกยังเซอร์ไพรส์ซื้อนาฬิกาเรือนใหม่ให้กับพระเอกแทนนาฬิกาเรือนเดิมที่มันพังแล้ว ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เห็นว่าพวกเขานั้นรักกันมากๆเลย แต่แล้วก่อนที่พวกเขาจะได้ไปดินเนอร์ก็ได้มีสายตรงมาจากโรงพยาบาล ตอนแรกพระเอกก็ทำท่าทีไม่อยากจะรับ แต่ภรรยาของเขาก็รับสายแทน ซึ่งสายนี้เป็นสายจากห้องฉุกเฉินเพื่อเรียกตัวพระเอกไป เพราะว่าตอนนี้ได้มีคนไข้ที่มีไข้สูงมากมารักษาตัว และด้วยความที่พระเอกเป็นหมอ และหน้าที่ของเขาก็คือการช่วยชีวิตคนทำให้พระเอกไม่สามารถปฏิเสธได้ จนสุดท้ายพระเอกก็ไม่ได้ไปดินเนอร์กับครอบครัว เขาไปรักษาคนที่โรงพยาบาลแทน โดยที่ทางด้านครอบครัวพระเอกก็เข้าใจและไม่ได้ว่าอะไร หลังจากนั้นพระเอกก็เลยตรงไปที่โรงพยาบาลในทันที ทางด้านภรรยาและลูกสาว ทั้งสองคนก็ตั้งใจที่จะทำเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์พระเอก โดยที่ทั้งคู่ก็ได้ไปซื้อของเพื่อมาทำเค้กวันเกิด โดยเมื่อมาถึงบ้านภรรยาของพระเอกก็ได้ใช้ให้ลูกสาวไปหยิบ iPad บนบ้านมาให้หน่อย เนื่องจากเธอจะใช้ iPad เปิดดูสูตรเค้กนั่นเอง ลูกสาวของเธอก็ได้ขึ้นไปหยิบ iPad ตามคำบอกของแม่ ซึ่งภรรยาของพระเอกก็ลงมือทำเค้กไปโดยดูสูตรจากหนังสือก่อน แต่แล้วเมื่อเธอเปิดหนังสือจู่ๆก็ได้มีลมพัดออกมาจากด้านนอกทำให้หนังสือนั้นเปิดไปอีกหน้าหนึ่ง สิ่งนี้มันทำให้เธอสงสัยมากๆ เพราะเธอไม่น่าจะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ ภรรยาของพระเอกก็เลยไปปิดหน้าต่างลง แต่เธอก็ยังเอะใจและสังหรณ์ใจแปลกๆ เธอได้ตะโกนเรียกลูกสาวของเธอให้ลงมาในทันที ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังเรียกลูกสาวอยู่ เธอก็ได้เดินไปเจอรอยเท้าในบ้าน ซึ่งนั่นก็แปลว่ามีคนอื่นบุกเข้ามาในบ้านของพวกเขาแล้ว ทันใดนั้นลูกสาวของเธอก็ได้ถูกโจรที่ซ่อนตัวอยู่จับตัวเข้า และพวกมันก็ได้บุกมาข้างล่าง และเข้ามาหาภรรยาของพระเอก พวกมันได้จับตัวลูกสาวเธอเป็นตัวประกัน และสั่งให้เธอไปเปิดตู้เซฟออก ด้วยความเป็นห่วงลูกสาว ภรรยาของพระเอกก็ได้บอกพวกมันไปว่า สามีเธอมีนาฬิกาอยู่สองเรือน แล้วก็เงินสดให้พวกแกเอาไปได้หมดเลย และเธอก็จะเปิดตู้เซฟให้ อย่าทำอะไรลูกสาวเธอก็พอภรรยาของพระเอกได้พาโจรคนหนึ่งไปที่ตู้เซฟ แล้วก็ได้นำเงินกับนาฬิกาให้มันไป ด้านลูกสาวของเธอก็อยู่กับโจรอีกคนหนึ่ง ซึ่งโจรคนนี้มันก็ทำท่าทีที่จะลวนลามเธอ ซึ่งมันก็ทำให้เธอนั้นกลัวเอามากๆ แต่เจ้าโจรคนนี้ก็ถูกเพื่อนโจรอีกคนหนึ่งห้าม โจรอีกคนได้บอกว่าพวกเรามาปล้นไม่ได้มาปาร์ตี้ swinging สักหน่อย แต่ไอ้เจ้าโจรคนนี้มันก็ยังไม่หยุดพร้อมกับบอกไปว่ามันขอเวลาแค่สองนาทีทำให้ทั้งสองคนนั้นเกิดการทะเลาะกันลูกสาวของพระเอกเลยได้ใช้จังหวะที่มันทะเลาะกันเนี่ยหยิบมีดที่มันวางไว้เฉือนเข้าไปที่หน้าของโจรคนหนึ่งอย่างจังทำให้โจรคนนั้นต้องถอดหน้ากากออก และลูกสาวของพระเอกก็ได้เห็นใบหน้าของมัน ในเวลาเดียวกันภรรยาของพระเอกก็ได้ลงมาพอดี ซึ่งเธอก็ไม่เห็นจังหวะชุลมุน เธอจึงได้ใช้น้ำร้อนสาดเข้าไปที่หน้าของโจรคนนั้นอย่างจัง และก็ได้บอกให้ลูกสาวของเธอนั้นหนีไป จนในที่สุดพวกโจรมันก็ไม่มีทางเลือกและเสียงปืนสองนัดก็ได้ดังขึ้นด้านพระเอกที่กำลังผ่าตัดอยู่ห้องฉุกเฉินก็ได้ประกาศว่ามีคนไข้สองคนเข้ามารักษาตัวคนหนึ่งเป็นหญิงสาวอายุสิบเจ็ดกะโหลกร้าวส่วนอีกคนหนึ่งเป็นหญิงสาววัยสี่สิบถูกยิงที่หน้าอกพระเอกที่ทำการผ่าตัดก็ได้ฝากหมออีกคนหนึ่งเป็นคนเย็บแผลและเขาก็ได้ออกมาดูคนไข้แต่แล้วสิ่งที่เขาไม่คาดฝันคนไข้สองคนนั้นก็คือภรรยาและลูกสาวของเขาพระเอกเลยรีบวิ่งมาดูอาการของลูกสาวในทันทีแต่ตอนนี้ลูกสาวก็ไปเข้าห้องผ่าตัดแล้วเขาจึงได้รีบวิ่งมาดูภรรยาแต่สิ่งที่น่าเศร้ามากๆก็ได้เกิดขึ้นภรรยาของเขานั้นไม่อยู่แล้วนั่นมันก็ทำให้พระเอกนั้นเสียใจมากๆต่อมาได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนมาสอบปากคำพระเอกพวกเขาทั้งคู่ได้ถามพระเอกว่ามีอะไรในบ้านหายไปบ้างพระเอกบอกว่ามีสิ่งของมีค่าเงินสดและก็นาฬิกาของเขาอีกสองเรือนที่หายไปซึ่งในระหว่างที่พวกเขาสอบปากคำอยู่แฟรงก์ก็ได้อยู่ที่นี่ด้วยแฟรงก์นั้นหัวเสียมากๆเพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ทางตำรวจก็ยังไม่คืบหน้าอะไรเลยด้านตำรวจก็ได้บอกมาว่าพวกเขาต้องทำงานเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบหลักฐานอยู่พระเอกที่ได้ฟังก็เข้าใจและก็ได้บอกให้แฟรงค์น้องชายของเขาใจเย็นลงซะซึ่งหลังจากที่ตำรวจสองคนนี้ได้ข้อมูลมากพอแล้วพวกเขาก็ได้ขอตัวกลับพระเอกได้มาดูอาการลูกสาวซึ่งตอนนี้เธอนั้นก็โคม่าและก็นอนสลบอยู่พระเอกก็คอยดูแลเธอไปเรื่อยๆจนมาถึงวันที่พระเอกจะต้องพาภรรยาของเขาไปฝังพระเอกได้พาคนรักของเขามาอยู่กับแม่ของเธอซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็เป็นที่ที่สงบมากๆพ่อของภรรยาของพระเอกก็ได้บอกกับคนที่มาร่วมงานว่ายังไงซะนี่ก็คงเป็นแผนของพระเจ้าที่พรากเธอไปจากเราไวขนาดนี้เขาไม่ควรมายืนอยู่จุดนี้มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรจะเห็นมันเลยทำไมลูกสาวของตัวเองถึงมาตายจากตัวเองไปก่อนซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขานั้นเสียใจเป็นอย่างมากหลังจากที่งานศพจัดเสร็จพ่อตาของพระเอกก็ได้ขับรถมาส่งเขาซึ่งพ่อตาก็ได้ถามความคืบหน้าของคดีว่ามันไปถึงไหนแล้วด้านพระเอกก็ได้บอกไปว่าตอนนี้มันยังไม่คืบหน้าเลยตำรวจเขาต้องทำงานเป็นขั้นตอนก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อยแต่แล้วในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันพ่อตาของพระเอกก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างเขาได้รีบขับรถลงไปที่ไร่ในทันทีซึ่งเมื่อมาถึงพ่อตาของพระเอกก็ได้บอกกับเขาไปว่าพวกนั้นนั่นมาล่าสัตว์เราไปล่ามันบ้างเถอะหลังจากนั้นพ่อตาของพระเอกก็ได้หยิบปืนยาวลงไปจากรถในทันทีพระเอกที่กำลังงงเขาก็ได้ลงจากรถตามมาซึ่งเขาก็เห็นพ่อตาของเขากำลังยิงปืนไล่พวกนักล่าสัตว์นั้นไปซึ่งพ่อตาของพระเอกนั้นก็โหดมากๆเลยนะครับหลังจากที่ไล่พวกนักล่าสัตว์ไปได้แล้วพ่อตาของพระเอกก็ได้บอกกับเขาไปว่าคนเราหวังพึ่งตำรวจเพื่อความปลอดภัยแต่พวกตำรวจมันก็มาหลังจากที่เหตุร้ายเกิดขึ้นมันก็เหมือนการวางกับดักจับหมาป่าหลังจากที่มันกินไก่ไปหมดเล้าแล้วบางทีคนเราก็ต้องจัดการเองเพื่อปกป้องทรัพย์สินของตนซึ่งในระหว่างที่พ่อตาพูดเขาก็ได้เดินไปที่กวางที่ถูกพวกนักล่ายิงซึ่งมันก็ดิ้นด้วยความทรมานเขาจึงได้ลั่นไกสังหารกวางตัวนี้ลงให้พ้นจากความทรมานซะพระเอกได้เดินทางมาหาลูกสาวของเขา ซึ่งเมื่อมาถึงเพื่อนสนิทของเธอก็กำลังนั่งอ่านหนังสือให้เธอฟังอยู่ ตอนแรกเมื่อหญิงสาวคนนี้เห็นพระเอก เธอก็ได้ขอตัวกลับ แต่พระเอกก็ได้บอกไปว่า เธออยู่ที่นี่ต่อไปแหละ เขาดีใจนะที่เธอมาที่นี่ ซึ่งดูเหมือนว่าลูกสาวของพระเอกก็ยังมีเพื่อนสาวที่ดีกับเธอมากๆอยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปพบแพทย์ เพื่อปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตของตัวเองพระเอกนั้นนอนไม่หลับเลยในช่วงนี้ เขาพยายามไม่นึกถึงเรื่องราวของภรรยา แต่ไม่ว่าเขาจะทำยังไง ตัวเขาก็นึกถึงภรรยา แล้วก็พวกโจรที่มาทำกับครอบครัวเขาแบบนี้ ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้พระเอกนั้นทุกข์ใจเป็นอย่างมาก ทางด้านแพทย์เธอก็ได้บอกไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีขั้นตอน ยังไงก็ต้องใช้เวลา พระเอกเขาก็เข้าใจ หลังจากนั้นเขาก็ได้ขอตัวออกมา หลังจากที่พระเอกพบแพทย์เสร็จ เขาก็ได้เดินทางไปหานักสืบที่ดูแลคดีภรรยาของเขาอยู่ โดยเมื่อเข้าห้องมา กระดานของนักสืบก็เต็มไปด้วยคดีที่ยังปิดไม่ได้ ซึ่งนั่นก็รวมถึงคดีของภรรยาเขาด้วย พระเอกได้มาถามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของภรรยาของเขา ด้านนักสืบก็ได้บอกไปว่า ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบหลักฐาน ซึ่งพระเอกก็เห็นว่าคดีไม่คืบหน้า เขาจึงได้บอกกับนักสืบไปว่า ถ้าหากเขาตั้งรางวัลนำจับล่ะ นักสืบจึงได้ตอบพระเอกไปทันที ถ้าพระเอกทำแบบนั้น พวกเขาก็ต้องรับกับข้อมูลข่าวเท็จอีกมากมาย ซึ่งนั่นมันก็รบกวนการสืบสวนของเขามากๆ และต่อให้พระเอกจะไปจ้างนักสืบเอกชน พวกนั้นมันก็เหมาะแค่กับการสืบหาชู้เท่านั้น มันไม่เหมาะกับคดีฆาตกรรมหรอก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตอนนี้พระเอกไม่สามารถทำอะไรได้ ตัวเขาทำได้เพียงแค่รอเท่านั้น ซึ่งนั่นมันก็ทำให้พระเอกนั้นหัวร้อนมากๆ ตัดภาพมาตอนกลางคืน ระหว่างที่พระเอกกำลังกลับบ้าน เขาก็มาเจอเข้ากับอันธพาลที่กำลังลวนลามหญิงสาวอยู่ พระเอกจึงได้เข้าไปห้ามอันธพาลพวกนั้น จนสุดท้ายพระเอกก็ถูกเจ้าสองคนนี้ซ้อมเอาซะน่วมเลย พระเอกที่กลับมาที่บ้าน พร้อมกับกำลังประคบน้ำแข็งอยู่ พระเอกก็ได้นอนดูทีวีและก็ได้เห็นโฆษณาขายปืน พระเอกที่ดูสนใจเขาจึงได้มุ่งหน้าไปที่ร้านแห่งนั้น โดยเมื่อพระเอกมาถึงเจ้าของร้านก็แนะนำปืนต่างๆให้พระเอก ไม่ว่าจะเป็นปืนพก ปืนไรเฟิล ปืนกลเบา ปืนกลหนัก เธอนั้นได้แนะนำกับพระเอกทั้งหมด แถมเอกสารที่จะใช้ครอบครองปืนมันก็ง่ายดายมากๆ เพียงแค่พระเอกนั้นกรอกเอกสารแล้วก็ไปรับการอบรม ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง พระเอกก็สามารถนำปืนไปยิงได้อย่างถูกกฎหมายแล้ว พระเอกก็ดูท่าทีสนใจมากๆ แต่เขาก็ยังไม่ซื้อปืนในทันที เขาได้ขอตัวกลับมาคิดก่อน ต่อมาพระเอกก็ได้ทำงานตามปกติ และในวันนี้ก็มีคนไข้ที่ถูกยิงมารักษาตัวด้วย โดยเมื่อเจ้าหน้าที่เข็นชายคนนี้เข้ามาในห้องผ่าตัด จู่ๆปืนพกของชายคนนี้ก็ได้ร่วงลงมา พระเอกเขาจึงได้ใช้เท้าเขี่ยปืนกระบอกนั้นไปหลบอยู่ใต้เตียง และหลังจากที่พระเอกรักษาชายคนนี้เสร็จ พระเอกก็ได้นำปืนกระบอกนี้ออกมาด้วย พระเอกที่นำปืนกระบอกนี้กลับบ้านมา เขาก็ได้มาซ้อมยิงปืนในโรงรถ ซึ่งฝีมือการยิงปืนของเขามันก็ห่วยมากๆ จนพระเอกนั้นเกือบจะถูกลูกปืนของตัวเองเข้าให้เลยพระเอกที่รู้ว่าฝีมือตัวเองนั้นห่วยมากๆ เขาจึงไปเปิด YouTube ศึกษาการใช้ปืน ไม่ว่าจะเป็นการประกอบปืน การถอดปืน และการยิง พระเอกก็ศึกษามาจากคลิปทั้งหมด และพระเอกก็ได้ฝึกซ้อมยิงปืนไปเรื่อยๆ จนในตอนนี้พระเอกก็ยิงแม่นมากๆแล้ว ต่อมาพระเอกได้มาดูอาการลูกสาวของเขา ซึ่งในตอนนี้ลูกสาวของเขาก็อาการโคม่ามากขึ้น แถมตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อีกด้วย สิ่งนี้มันยิ่งทำให้พระเอกนั้นโกรธเข้าไปใหญ่ เพราะว่าภรรยาของเขาก็ต้องมาจากไป แถมลูกสาวของเขาก็ยังอาการโคม่าขนาดนี้ แต่พวกคนที่ทำมันก็ยังลอยนวลอยู่เลย ซึ่งนั่นมันก็ทำให้พระเอกของเรานั้นโกรธแค้นมากๆ เมื่อพระเอกกลับมาที่บ้าน เขาก็ได้ตัดสินใจออกไปจัดการกับพวกคนชั่ว โดยที่พระเอกได้สวมฮู้ดสีขาว และเขาก็ได้เดินออกไปในเมืองตามที่อันตรายมากๆ จนพระเอกได้มาเจอเข้ากับกลุ่มโจรที่กำลังขโมยรถของหญิงสาวอยู่ พระเอกได้ตะโกนบอกพวกมันให้หยุด แต่พวกมันได้ยิงปืนสวนมาใส่พระเอกในทันที พระเอกที่เห็นแบบนั้น เขาก็ได้กระโดดหลบและยิงปืนสวนไปในทันที พระเอกยิงถูกใส่เจ้าพวกโจรนั้นอย่างจัง จนพวกมันนั้นเสียหลักขับรถไปชนกับเสาไฟ แต่ทางด้านพระเอกที่เขายังไม่ชำนาญในการยิงปืน เขาก็ถูกแรงถีบของปืนบาดเข้าที่มือให้อย่างจังทางด้านพวกโจร โจรคนหนึ่งก็ได้ลงมาจากรถ และมันก็ได้ยิงปืนใส่พระเอก พระเอกได้ไปหลบที่หลังรถ ทำให้มันนั้นเดินตรงมาหาพระเอกเรื่อยๆ แต่แล้วเจ้าโจรคนนี้มันก็ถูกพระเอกยิงเข้าใส่อย่างจัง ทำให้โจรคนนี้ลงไปนอนกองกับพื้นเลย พระเอกที่เห็นโจรคนนี้ล้มลง เขาก็ได้เดินออกมา พระเอกได้มาหยุดอยู่ที่ร่างของโจรคนนี้และพระเอกก็จัดการสังหารโจรคนนี้ลงอย่างเลือดเย็น ดูเหมือนว่าพระเอกของเราตัดสินใจที่จะเป็นศาลเตี้ยของเมืองแห่งนี้แล้ว แต่ในขณะที่พระเอกกำลังลงมือ เขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าได้มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ในตึกด้วย ซึ่งหลังจากที่พระเอกจัดการพวกโจรเสร็จ เขาก็ได้รีบวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจในทันที พระเอกได้กลับมาพักที่บ้านซึ่งเขาก็ได้นอนลงจากอาการเหนื่อยล้า แต่พระเอกนั้นก็นอนไม่หลับ เนื่องจากเขาเห็นภาพติดตาในเหตุการณ์ที่พระเอกนั้นลงมือสังหารพวกโจรจนพระเอกนั้นต้องพึ่งยานอนหลับที่แพทย์นั้นจ่ายมาให้พระเอก จนสุดท้ายเขาก็ได้หลับไป ทางด้านนักสืบสองคน เขาก็ได้เดินทางมาสอบสวนที่เกิดเหตุ ซึ่งพวกเขาก็ได้มาสอบถามเหตุการณ์กับหญิงสาวเจ้าของรถ แต่เจ้าของรถคนนี้ก็ไม่รู้ รู้เพียงแค่ว่าชายคนนั้นนั้นสวมฮูด ซึ่งชายคนนั้นก็ได้ช่วยเธอจากโจร ราวกับเขานั้นเป็นเทพมาโปรดเธอเลยทีเดียว ต่อมานักสืบก็ได้ไปหาหญิงสาวอีกคนที่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ ซึ่งเธอก็ไม่รู้อะไรมาก รู้เพียงแค่ว่าชายคนนั้นนั้นสวมฮู้ดสีขาว และเขาก็สังหารพวกโจรลงอย่างเลือดเย็น ราวกับว่าชายคนนั้นเป็นยมทูตสีขาวเลยทีเดียว ด้านพระเอกที่อยู่ที่บ้าน เขาก็ได้เปิดโน้ตบุ๊กและได้ไปเจอคลิปของตัวเองที่ถูกถ่ายไว้ โดยเมื่อพระเอกเปิดคลิปและก็เห็นการกระทำของตัวเอง ตัวเขานั้นก็อึ้งมากๆ แต่พระเอกก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลย กลับกันเขาได้ยิ้มออกมา ดูเหมือนว่าพระเอกจะชอบการกระทำของตัวเองในครั้งนี้เอาซะแล้ว วันรุ่งขึ้นข่าวที่พระเอกไปจัดการกับโจรก็ได้ดังสะพัดทั่วทั้งเมืองโดยก็ได้มีคนขนานนามฉายาให้กับพระเอกว่าเป็นยมทูตสีขาวเลย แต่คนในเมืองก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าการกระทำของพระเอกนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ทางด้านพระเอกเขาก็ได้มาทำงานตามปกติ โดยที่ในตอนนี้เขาได้มาดูอาการของเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งเด็กชายคนนี้นั้นถูกยิงจากคนที่ขายไอศครีมตอนแรกพระเอกก็งงว่าคนขายไอศครีมนะนะเป็นคนยิง เขาจะยิงนายทำไม แต่แล้วพระเอกก็เข้าใจว่าเจ้าหมอนั่นคงจะไม่ใช่คนขายไอติมธรรมดา พระเอกได้รับปากกับเด็กหนุ่มคนนี้ว่าเขาจะต้องปลอดภัย ซึ่งพระเอกก็ได้ดูที่อยู่ของเด็กหนุ่มคนนี้ในเอกสาร จากนั้นเขาก็ได้มุ่งหน้ามาที่นี่ พระเอกก็ได้สวมฮู้ดออกมาเหมือนเคย และเขาก็ได้เดินมาที่บ้านของชายคนขายไอศครีม เจ้าคนขายไอศครีมก็ถามกับพระเอกไปทันทีว่าแกนั้นเป็นใคร พร้อมกับหยิบปืนออกมาด้วย พระเอกเลยได้ตอบกับเจ้าหมอนี่ไปว่า เขานั้นเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของแกยังไงล่ะ หลังจากนั้นพระเอกก็หยิบปืนพกเข้ามากระหน่ำยิงเจ้าหมอนี่ในทันที หลังจากนั้นพระเอกก็ได้หลบหนีไปนักสืบสองคนก็ได้ออกมาตามสืบเหมือนอย่างเคย ซึ่งเขาก็ได้มาที่เกิดเหตุ แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ถึงเหตุจูงใจของยมทูตสีขาวคนนี้ เพราะว่าชายคนนี้นั้นเพียงแค่เดินมายิงจัดการกับเจ้าพ่อค้ายาคนนี้ และเขาก็หลบหนีไปโดยไม่ได้ชิงอะไรไปเลย พวกเขาก็เลยงงว่ายมทูตสีขาวนั้นมีเหตุผลอะไรที่ทำแบบนี้ แต่ในระหว่างที่นักสืบสองคนกำลังคุยกัน นักสืบผู้ชายก็ได้เหลือบไปเห็นเด็กที่กำลังทำท่ายิงปืนเขาจึงได้คิดขึ้นมาได้ว่าชายคนนั้นถนัดข้างไหน พวกเขาทั้งคู่เลยได้เปิดคลิปดูจนได้ข้อสรุปว่ายมทูตสีขาวคนนี้นั้นถนัดมือข้างซ้าย ทางด้านพระเอกแผลที่มือข้างซ้ายเขานั้นก็ยังไม่หายเลย เพราะว่าเขานั้นออกไปยิงปืนมาอีก ซึ่งพระเอกก็พยายามปกปิดบาดแผลไม่ให้ใครเห็น เพื่อจะได้ไม่เป็นจุดสงสัยนั่นเอง ต่อมาในระหว่างที่พระเอกมาทำงานตามปกติก็ได้มีคนไข้ถูกปืนยิงมาอีกแล้ว แต่ในครั้งนี้มันเป็นคนที่พระเอกนั้นรู้จัก ซึ่งชายคนนี้ก็เป็นพนักงานขับรถในตอนต้นเรื่องนั่นเอง โดยที่ในระหว่างรักษาพระเอกก็ได้เหลือบไปเห็นนาฬิกาข้อมือของชายคนนี้ แต่ชายคนนี้ก็ได้หัวใจหยุดเต้นไป พระเอกก็ได้กระตุ้นหัวใจของชายคนนี้ แต่มันก็ไม่เป็นผลจนสุดท้ายชายคนนี้ก็ได้ตายลง เมื่อทุกคนออกจากห้องผ่าตัดไปหมด เหลือเพียงแค่พระเอก พระเอกได้ถอดนาฬิกาข้อมือของเขาคืนมาด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็ไปที่รถพยาบาลที่รับชายคนนี้มา เพื่อหาของส่วนตัวของชายคนนี้ จนพระเอกได้ไปเจอกับมือถือของชายคนนี้เข้า พระเอกได้เช็คมือถือของชายคนนี้ไปเรื่อยๆ จนเขาได้เจอรูปถ่ายที่อยู่บ้านของตัวเอง ทำให้พระเอกรู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้จะต้องเกี่ยวพันกับพวกโจรพวกนั้นแน่ๆ และพระเอกก็ได้เจอ location ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ซึ่งตัวเขาก็คิดว่าจะต้องเป็นที่อยู่ของโจรคนที่เหลือแน่ๆ พระเอกเลยรีบออกจากห้องเพื่อมุ่งหน้าไปที่นั่น แต่แล้วเขาก็มาเจอกับแฟรงค์น้องชายของเขาที่หน้าประตู เมื่อพระเอกเห็นแฟรงค์เขาก็ว่าแฟรงค์ไปทันทีเพราะคิดว่าแฟรงค์น่าจะมายืมเงินพระเอกเหมือนอย่างที่เคย แต่ในครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ แฟรงค์นั้นเป็นห่วงพี่ชายของตัวเอง เขาเลยจะมาดูอาการ และก็อยากชวนพระเอกไปทานข้าวด้วย แถมแฟรงค์ยังได้เอาเงิน สองพัน ที่เคยยืมพระเอกตอนต้นเรื่องมาคืนด้วย ซึ่งเขาก็อยากให้พระเอกรู้ว่า ตอนนี้เขากลับมาทำงานตามค่าแรงขั้นต่ำแล้ว จนเขานั้นสามารถมีเงินมาคืนพระเอก โดยหลังจากที่แฟรงค์คืนเงินพระเอก เขาก็เดินออกไปด้วยความเสียใจเล็กน้อย ทางด้านพระเอกเขาได้สวมฮู้ดเหมือนเคย และได้ออกมาที่ร้านเหล้าตาม location ในมือถือ โดยเมื่อพระเอกมาถึงเขาก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าของร้าน ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปว่าเขามาขอเจอเทโบร แล้วพระเอกก็ได้บอกไปว่ามิเกลเป็นคนส่งเขามา ซึ่งมิเกลก็คือชายคนที่ตายและสวมนาฬิกาของพระเอกนั่นเอง หลังจากที่เทโบได้ยินสิ่งที่พระเอกพูด ดูเหมือนว่าเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อพระเอกมากนัก แต่ชายคนนี้ก็ยอมเล่นตามน้ำไป และได้ข้อความบอกเดอะฟิชโจรอีกคนหนึ่งให้มาจัดการกับพระเอก เขาได้ชวนพระเอกคุยไปเรื่อยๆ และได้ถามพระเอกว่าพระเอกนั้นต้องการอะไร พระเอกที่รู้ว่าที่นี่เป็นที่รับซื้อของโจร พระเอกเลยบอกกับเทโบไปว่าเขาต้องการนาฬิกาไปเป็นของขวัญให้กับภรรยาของเขา เทโบที่ได้ยินพระเอกบอก เขาก็บอกไปว่าขอดูของที่ใต้โต๊ะหน่อย น่าจะมีสิ่งที่พระเอกต้องการ แต่เทโบก็ไม่ได้ก้มไปหยิบของ เขาได้ก้มไปหยิบปืน ซึ่งทางด้านพระเอกเขาก็เห็นการกระทำของเทโบผ่านกระจก เขาจึงได้หยิบลูกดอกปักมือของเทโบในทันที พระเอกได้ใช้ปืนจ่อไปที่หัวเทโบและถามหาของของเขา เจ้าเทโบจึงพาพระเอกไปที่หลังร้าน เพื่อไปเอาของของพระเอกที่พวกมันขโมยมา โดยเมื่อพระเอกเห็นของพระเอกก็โกรธแค้นเป็นอย่างมาก พร้อมกับบอกมันไปว่า ขอให้สิ่งนี้มันคุ้มค่ากับชีวิตของพวกแกละกัน แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกัน เจ้าเดอะฟิชก็ได้มาถึงที่ร้านและมันก็ได้เข้ามาพระเอกที่เห็นเจ้าหมอนี่เข้ามาในร้านผ่านกล้องวงจรปิด เขาก็ได้หลบได้ทัน ซึ่งเจ้าเดอะฟิชนี้ก็ได้ยิงปืนไปเต็มหัวของเทโบเลยทีเดียว ทั้งสองคนยิงปืนต่อสู้กันอย่างเมามัน โดยที่เป็นฝั่งเจ้าเดอะฟิชที่พลาดท่าถูกพระเอกยิงเข้าที่ขา หลังจากนั้นพระเอกก็เดินไปหาเจ้าหมอนี่พร้อมกับถามคนที่เหลืออยู่ว่าพวกมันนั้นอยู่ที่ไหน พระเอกได้เหยียบแผลของเจ้าหมอนี่ไป จนเจ้าหมอนี่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และมันก็ได้บอกที่อยู่ของชายคนหนึ่ง ซึ่งเจ้าหมอนั่นอยู่ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง และมันก็ได้บอกกับพระเอกว่าให้เดินเอามือถือของมัน มือถือของมันมีทุกอย่างอยู่ พระเอกเลยได้เดินมาหยิบมือถือ แต่นั่นก็เป็นแผนของเจ้าหมอนี่ เจ้าหมอนี่ได้ถีบพระเอกลงไปนอนกองกับพื้น และกำลังจะมาจัดการกับพระเอก แต่เจ้าหมอนี่ก็ดวงกุดเอามากๆ มันได้ถูกลูกโบลิ่งที่ตั้งอยู่ด้านบนหล่นมาใส่หัว ก็โดนปืนของตัวเองยิงใส่เข้าที่หน้าอย่างจัง ก็ทำให้เจ้าหมอนี่ได้ตายลง ด้านพระเอกที่จัดการกับโจรสองคนได้ เขาก็ได้รีบวิ่งออกมาด้วยความกลัวในทันที ข่าวของยมทูตสีขาวก็ยังแพร่สะพัดไปเรื่อยๆ จนมีคนได้ออกมาใส่ฮูดและมาจัดการกับคนชั่วตามพระเอก แต่ชายคนนั้นก็พลาดท่าถูกโจรยิงตาย ด้านพระเอกเขาได้มาเตรียมยาที่ห้องทำงานของเขาเพื่อจะเอาไปทำอะไรบางอย่าง และในตอนนี้นักสืบสองคนก็ได้เดินทางมาหาพระเอกพอดี พวกเขาได้มาบอกความคืบหน้าของคดีของพระเอก ซึ่งพวกเขาคิดว่าโจรที่ตายเมื่อคืนสองคนน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการไปปล้นบ้านของพระเอก เพราะว่าพวกเขานั้นได้พบแหวนของพระเอกตกอยู่ด้วย ทางด้านพระเอกเขาก็ทำท่าทีเป็นไม่รู้เรื่อง และพยายามไม่โชว์มือข้างซ้ายให้นักสืบสองคนนี้เห็น ซึ่งนักสืบก็คิดว่าพระเอกกำลังหงุดหงิดเกี่ยวกับคดีของภรรยาของเขาที่ล่าช้า พวกเขาจึงได้ขอตัวกลับ ต่อมาพระเอกได้มาที่อู่รถที่มีโจรอีกคนหนึ่งอาศัยอยู่ ซึ่งเมื่อพระเอกมาถึงเจ้าหมอนี่ก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าร้านเราปิดแล้วแกออกไปซะ ด้านพระเอกที่ฟังก็ไม่ได้สนใจ เขาได้เดินไปหยิบประแจ และจัดการบรรจงตีเข้าไปที่น้องชายของเจ้าหมอนี่ จนเจ้าหมอนี่นั่นสลบไปเลย เมื่อเจ้าโจรคนนี้ตื่นขึ้นมา มันก็พบว่าตัวมันนั้นถูกมัดอยู่ใต้ท้องรถแล้ว พระเอกได้ถามมันไปว่าโจรอีกคนนึงนั้นอยู่ที่ไหน ตอนแรกเจ้าหมอนี่มันก็ไม่ยอมบอก พระเอกเลยได้ฉีดยาบางอย่าง พร้อมกับกรีดไปที่ต้นขาของมัน ซึ่งตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งของเส้นประสาทที่แข็งแรงที่สุดของร่างกาย โดยตอนที่พระเอกเรียนเขาได้รู้ว่าเส้นประสาทเส้นนี้มันเป็นสิ่งที่คนเราสามารถรับความเจ็บปวดได้มากที่สุดจนไม่หัวใจวายตาย ซึ่งพระเอกก็ได้ใช้มีดกรีดไปถึงเส้นประสาท และก็ได้เอาน้ำกรดราดไปที่แผล จนเจ้าโจรคนนี้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มันก็เลยได้บอกข้อมูลของโจรอีกคนหนึ่งมาแต่มันก็รู้เพียงแค่ชื่อของเจ้าหมอนั่น เจ้าหมอนั่นชื่อน็อกซ์ และเขาก็ไม่รู้ที่อยู่ของชายคนนั้น และถ้าหากชายคนนั้นต้องการติดต่อเขาจะติดต่อมาเอง พระเอกที่เห็นว่าโจรคนนี้น่าจะพูดออกมาด้วยความจริง เขาก็ได้เดินออกมา เจ้าโจรก็คิดว่าพระเอกจะยอมปล่อยมันและไม่ฆ่ามันทิ้ง ซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับมันไปว่าใช่ เขาจะไม่ฆ่ามันหรอก แต่จะเป็นแม่แรงต่างหาก หลังจากนั้นพระเอกก็ได้กระตุกโซ่ และดึงแม่แรงออก ทำให้รถคันนั้นหล่นมาทับเจ้าหมอนี่ตายในทันทีตัดไปทางด้านนักสืบบ้าง ในตอนนี้พวกเขาได้สงสัยในตัวของแฟรงค์น้องชายของพระเอกว่าอาจจะเป็นยมทูตสีขาวก็ได้ พวกเขาเลยมุ่งหน้ามาหาแฟรงค์ที่กำลังตีเบสบอลอยู่ แต่แฟรงค์ก็ได้ตอบปฏิเสธพวกนี้ไป แถมนักสืบยังไม่มีหลักฐานอะไรเลย พวกเขาจึงไม่สามารถลงมือทำอะไรได้ แฟรงค์ที่เริ่มเอะใจแล้วว่ายมทูตสีขาวอาจจะเป็นพระเอกพี่ชายของเขาหรือเปล่า เขาจึงได้เดินทางไปหาพระเอกที่บ้าน แต่พระเอกก็ไม่อยู่ เขาจึงได้เข้ามาในบ้านและได้เดินมาที่ห้องใต้ดินและเมื่อแฟรงค์เดินเข้ามา เขาก็ได้เห็นอุปกรณ์ปืนต่างๆ ทำให้แฟรงค์รู้ได้ทันทีว่ายมทูตสีขาวก็คือพี่ชายของเขานั่นเอง ด้านพระเอกที่ดูแลลูกสาวอยู่ เขาก็ได้รับการติดต่อมาจากเจ้าน็อกซ์ ซึ่งเจ้าน็อกซ์ก็ได้นัดให้พระเอกไปเจอกันที่ผับแห่งหนึ่ง และถ้าหากพระเอกไม่ไป มันจะแจ้งตำรวจว่าพระเอกเป็นคนลงมือสังหารเพื่อนของมัน พระเอกที่ไม่มีทางเลือก เขาก็ได้ไปตามที่น็อกบอก ซึ่งเมื่อมาถึงพระเอกก็ได้เข้าไปในผับ ภายในผับก็มีผู้คนอยู่มากมายโดยหลังจากที่พระเอกมาถึง เจ้าน็อกซ์มันก็ได้ข้อความมาบอกพระเอกให้ไปเจอกันในห้องน้ำ โดยพระเอกก็เดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง โดยเมื่อพระเอกเข้าไปในห้องน้ำ เขาก็ได้โทรไปหาเจ้าน็อกซ์ ซึ่งมือถือของเจ้าน็อกซ์มันก็ได้นั่งในห้องน้ำแห่งหนึ่ง พระเอกจึงได้คว้าปืนพกยิงเข้าไปในห้องน้ำนั้นทันที แต่ภายในห้องน้ำก็มีเพียงแค่มือถือของเจ้าน็อกซ์อยู่ ทันใดนั้นเจ้าน็อกซ์ก็ได้โผล่มาทางด้านหลังของพระเอก แล้วก็ได้ยิงปืนใส่พระเอกในทันที พระเอกเลยได้รีบกระโดดเข้าไปหลบในห้องน้ำทั้งสองคนได้ยิงต่อสู้กัน และพระเอกก็ยิงไปโดนเจ้าน็อกซ์หนึ่งนัด แต่เจ้าน็อกซ์มันก็ยังไม่ยอมหยุดยิง พระเอกเลยได้เหลือบไปเห็นกล่องไฟอยู่บนเพดาน พระเอกเลยยิงไปที่กล่องไฟนั้น ทำให้กล่องไฟนั้นดับ และพระเอกก็สามารถหนีออกมาจากที่นี่ได้ ทางด้านนักสืบ พวกเขาก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันที่ผับ โดยที่ยมทูตสีขาวเป็นคนลงมือ และเขาก็หนีไปได้ แต่คนที่ถูกยิง เขารู้ว่ายมทูตสีขาวนั้นเป็นใคร และตอนนี้เขาก็อยู่ที่โรงพยาบาล นักสืบทั้งสองจึงมุ่งหน้ามาหาน็อกซ์ที่โรงพยาบาลในทันที และเมื่อพวกเขามาถึงเจ้าน็อกซ์ก็บอกไปเลยว่า พระเอกนั้นเป็นยมทูตสีขาว พวกเขาเลยบุกไปที่ห้องทำงานของพระเอก แต่ก็ไม่พบตัว เนื่องจากพระเอกได้ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้าน และเมื่อพระเอกลงไปที่ห้องใต้ดิน เขาก็เจอกับแฟรงค์ที่รออยู่ แฟรงค์ได้ต่อว่าพี่ชายของเขาไปทันทีว่านายนั้นทำแบบนี้ไม่ได้ แต่พระเอกก็ยังเถียงแฟรงค์ไปพร้อมกับบอกไปว่าถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ใครจะเป็นคนทำดูพวกตำรวจสิยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยจะปล่อยให้พวกโจรลอยหน้าลอยตาไปอย่างนี้หรอพระเอกได้บอกกับแฟรงค์ไปว่าให้แฟรงค์ไปจากที่นี่ซะเขาไม่อยากให้แฟรงค์มามีส่วนร่วมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วยแต่แฟรงค์ก็ได้ตอบปฏิเสธพร้อมกับบอกไปว่าตอนนี้เขามีส่วนร่วมแล้วในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันนักสืบก็ได้มาที่บ้านของพระเอกแฟรงค์เลยออกไปรับหน้าพวกนั้นและบอกกับพวกนั้นไปว่าพระเอกนั้นไม่อยู่ที่บ้านด้านนักสืบก็รู้ว่าแฟรงค์กำลังโกหกอยู่และรู้ว่าพระเอกอยู่ในบ้านแต่พวกเขาก็ยังไม่มีหลักฐานไปจับกุมตัวพระเอกทั้งสองคนเลยยอมถอยกลับมาในวันรุ่งขึ้นพระเอกได้รับสายจากโรงพยาบาลว่าลูกสาวของเขาฟื้นจากอาการโคม่าแล้วด้วยความเป็นห่วงพระเอกเลยมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลในทันทีโดยเมื่อมาถึงลูกสาวของพระเอกก็ถามหาแม่ในทันทีว่าแม่เธอนั้นอยู่ที่ไหนและเมื่อเธอรู้ว่าแม่เธอจากไปแล้วทั้งสองคนก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจหนึ่งสัปดาห์ต่อมาตอนนี้ลูกสาวของพระเอกได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วซึ่งพระเอกก็ได้มารับตัวเธอกลับและก็ได้พาเธอนั่งรถเข็นไปที่ลิฟต์เมื่อมาถึงลิฟต์พระเอกก็ได้เจอเข้ากับนักสืบสองคนโดยที่นักสืบสองคนนั้นก็รู้ว่าพระเอกคือยมทูตสีขาวแต่พวกเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานพระเอกเลยได้ขอตัวกลับในทันทีและในระหว่างที่พระเอกกำลังขึ้นลิฟต์เจ้าน็อกซ์มันก็ได้มาขึ้นลิฟต์ตัวนี้ด้วยโดยเมื่อมันเข้ามามันก็ได้ถามกับลูกสาวของพระเอกไปว่าลูกสาวพระเอกนั้นหายดีแล้วหรอทางด้านลูกสาวพระเอกที่ไม่รู้ว่าเจ้าน็อกซ์นี้เป็นคนร้ายเธอก็ได้ตอบเจ้าหมอนี่ไปด้วยความเป็นมิตรแต่ด้านพระเอกที่รู้ว่าเจ้าน็อกซ์นี่เป็นคนร้ายเขาก็แทบจะเก็บอาการโกรธไม่อยู่แต่พระเอกก็ยังไม่ทำอะไรและลิฟต์ก็ได้ลงมาถึงชั้นของพระเอกพระเอกก็ได้ออกมาจากลิฟต์และก่อนที่พระเอกจะไปเจ้าน็อกซ์ก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าแล้วเจอกันนะด็อกเตอร์พอลพระเอกที่คิดว่าเจ้าน็อกซ์มันจะต้องกลับมาแน่นอนเขาจึงได้ไปที่ร้านขายปืนและได้ซื้อปืนมาเพื่อเตรียมรับมือกับเจ้าน็อกซ์และในตอนกลางคืนหลังจากที่พวกเขาทานดินเนอร์กันเสร็จพระเอกก็สังเกตว่ามีคนมาด้อมๆมองๆรอบบ้านพระเอกเลยได้สั่งให้ลูกสาวของเขาไปหลบอยู่ในห้องใต้บันไดและพระเอกก็ได้เอาตู้ดันไว้หลังจากนั้นพระเอกก็ปิดไฟและเตรียมการรับมือกับพวกของน็อกซ์ต่อในทันทีเจ้าน็อกซ์มันก็พาพรรคพวกบุกเข้ามาในบ้านพระเอกหลายคนแถมมันยังมาพร้อมกับปืนกลอีกด้วยโดยพวกมันก็ได้บุกเข้ามาในห้องนอนของพระเอกและได้ยิงไปที่เตียงนอนเพราะคิดว่าพระเอกนั้นนอนอยู่แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่หมอนที่พระเอกเตรียมไว้เจ้าโจรเมื่อรู้ว่านั่นไม่ใช่พระเอกและมันเหลือบไปเห็นว่าห้องน้ำของพระเอกนั้นเหมือนมีคนอาบน้ำอยู่มันเลยเดินตรงมาที่ห้องน้ำเพื่อจัดการกับพระเอกแต่มันก็ถูกพระเอกที่ซ่อนตัวอยู่ยิงเข้าไปที่หัวอย่างจังดูเหมือนว่าพระเอกจะเตรียมการรับมือกับเจ้าพวกนี้ไว้แล้วพระเอกได้ไล่จัดการกับพวกของน็อกซ์ไปเรื่อยๆจนพระเอกได้มาหยุดอยู่ที่ห้องใต้ดินพระเอกพลาดท่าถูกเจ้าน็อกซ์ที่โผล่มาทางด้านหลังยิงเข้าไปที่แขนอย่างจังทำให้พระเอกนั้นล้มไปนั่งอยู่ตรงโซฟาทางด้านลูกสาวของพระเอกที่ได้ยินเสียงปืนและเสียงร้องของพ่อโดยความเป็นห่วงพ่อเธอได้รีบวิ่งมาในทันที เจ้าน็อกซ์มันก็ได้บอกกับพระเอกไปว่านั่นเสียงของลูกสาวของนายใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะจัดการเธอไปด้วยเลยแต่ในระหว่างที่มันกำลังพูดพระเอกก็ได้เตะไปที่โต๊ะที่อยู่ด้านหน้าเขาทำให้เก๊ะที่ซ่อนปืนกลอยู่เด้งออกมาและพระเอกก็ได้รีบคว้าปืนกลนี้กราดยิงเข้าใส่เจ้าน็อกในทันทีจนสุดท้ายพระเอกก็สามารถจัดการกับโจรที่ฆ่าภรรยาของเขาลงได้ทั้งหมดหลังจากนั้นตำรวจก็ได้มาที่บ้านของพระเอกพระเอกก็ได้อธิบายกับนักสืบไปว่าเขาได้ไปซื้อปืนมาจากร้านขายปืนเพื่อไว้ป้องกันถ้าหากเจ้าพวกโจรจะมาจัดการกับลูกสาวของเธอเพื่อปิดปากและพระเอกก็ได้ใช้ปืนนั้นป้องกันตัวและสังหารพวกมันลงได้ทั้งหมดส่วนแผลที่หลังและมือซ้ายก็ได้มาจากการต่อสู้ภายในบ้านนั่นเองด้านนักสืบเขาก็รู้ว่าพระเอกนั้นเป็นยมทูตสีขาวและแผลที่ได้มาก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เกิดตอนเมื่อคืนแต่นักสืบก็ไม่ได้จับกุมตัวพระเอกพร้อมกับบอกพระเอกว่าพระเอกนั้นคอยไปรักษาคนตามสิ่งที่เขาถนัดจะดีกว่านะพระเอกก็ได้ตอบไปว่าแน่นอนขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปหาลูกสาวของเขาและทั้งคู่ก็ได้กอดกันต่อมาพระเอกได้มาส่งลูกสาวเพื่อไปเรียนมหาวิทยาลัยโดยพระเอกก็ได้บอกไปว่าเขาภูมิใจในตัวลูกสาวมากนะทั้งสองคนได้กอดอำลากันและเธอก็ได้เดินจากไปจากพระเอกด้านพระเอกที่กำลังเดินกลับเขาก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งที่ท่าทีจะเหมือนโจรซึ่งชายคนนั้นก็ได้ขโมยกระเป๋าใบหนึ่งมาด้วยพระเอกได้ตะโกนเรียกชายคนนั้นหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ยกมือขึ้นทำท่าปืนและพระเอกก็ได้ลั่นไกหลังจากนั้นหนังก็ได้จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยหนังเรื่อง Death Wish นักฆ่าโคตรอึดโดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดสาม คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato ไป เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเป็นคะแนนที่สูงพอสมควรเลยยังไงไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะครับรับรองสนุกแน่นอนและก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับและเราก็หวังว่าพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคยสุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจากไปอย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof นะครับขอบคุณครับ